ดีแล้ว
วินโดว์บีมาสองมาสาม
กลาง
บีหมดเลย
โอ้
Blocking sight.
อยู่ขวาขวามือ
One enemy remaining.
พ่อระเบิดอยู่พ่อระเบิดอยู่
เออมันอยู่ขวามือกูเนี่ย ไปไหนไม่ได้หรอก
เฮ้ย
Outrun me.
Nice.
ไหน ไหน
Nice.
หมดละ เอา
โอ้ มาแล้ว ไม่ให้เล่นกูไม่ให้เล่นกูไม่ให้เล่น
Everyone is there.
เอ้ยมี
โอ้โหสองตัว
สวย
ทั้งซ้ายทั้งขวา
อ้าวไปบีนไปบีนไปบีมามามา
มันหลอกว่ามันเอาอะไรเฮ้ย
Last player standing.
นั่นแหละนั่นแหละ
You can save.
มันเก็บมันเก็บลูกแก้ว จวดนั่นละ เฮ้ยเอานะ
มันมันไปบีนไปบีนไปบี
ไปบีนไปบีนไปบีนจริงเลย ตอนนี้ไปบี
Seventy.
Spike planted.
ก็บอกอยู่ไปบีเอามินเข้าไปก่อนแล้ว
โอ้โคตรสวยอ่ะ
Nice.
ปาพ่อมึง โอ้ จะเอ๋
จ้าเอ๋
One enemy remaining.
มาแล้วข้างหน้า สวยกู้กู้กู้
Oh,
ทันทันทัน
clutch leave
เอ อ
ทัน
pro or what?
ทันทันดู
Axe or
ก็อยู่แล้วนะก็ใหญ่
Clutch.
เย่
ใหญ่เข้ามือนะ
เย่ เย่
ปัญญาอ่อนป่ะเฮียมันอยู่ที่คนเล่นป่ะ
เฮ้ยผมอัดคลิปอยู่พี่ใจเย็น
แล้ว แล้วไม่ก็สังสังคมเกมเฮียอีกกูไม่เข้าใจแม่ง เออ
เฮ้ย
แม่มึง
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เปิดตีมากกูไม่ได้ยิงเลย
นอน นอน กูบอกเลยนอน
เหมือนแม่งรู้อะเรากูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
Oh my god, wow.
Your fault.
เออ
Headshot. Blocking sight.
เออเข้ามา
One enemy.
ช่วยครับ
โคตรสวยกูบอกเลยมืดมน
Oh, there you are, you little shit.
แรงแรงโกเล่นได้แค่นี้เหรอวะ
เฮ้ย
ก็ easy เกิน ให้ผมไปอยู่อิมเลยเถอะถ้าเจออย่างเงี้ย
เย
เย้
้
ถ้าที่เองก็เกินไป
เราเล่นเราเล่น เราเล่นเราเล่นเราเล่น
<laughs>
ตัดลงเลยก็แค่ความจริงอ่ะก็แค่กูกลับมาเล่นเฉย
แค่ความจริง
แค่ก็แค่กูกลับมาเล่นเฉยอ่ะ ค่ะกลับมาเล่นกันโอ้ยเหี้ย
เออ กูบอกแล้วอย่าโม้
ขาดจะคุย ขาดจะคุยแม่งเอ้ยไวเปอร์ไวเปอร์ สวย
สวย
เย้ยไม่น่าคุยเลยสัก
โม้จัดอ่ะ
Duck.
จังจังหวะทำ
You will not.
เออมันกำลังจะชุบเลยแหละ
ครับ
Oh my god.
ชุบแล้วเถอะชุบ เลย
One enemy remaining.
โนเล่นเป้าอะไรเนี่ย
Last one was also there.
เดี๋ยวสับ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 
โอ้ พี่ยิงขาดมากคิดว่าตัวมันเท่ายักษ์เลยเนี่ย
Blocking sight.
อืม
เฮ้ยไอ้เชี่ย
Last player standing. thirty seconds left.
ระเบิดอยู่
ห้องเป้าเชี่ยอะไรดิ
จะปรับลงอยู่
โอ้เกิน มันย่องแล้วพี่ มันกำลังมาแล้ว
ไม่ทันหรอก
Run, run. She can't plant.
หาเมียมึง
Seconds left.
โอ้โคตรพอมึง
Clutch.
มันทันแม่มึง
แล้วพี่อยากหันซ้ายหันขวาทำไมในในเมื่อพี่รู้ว่ามันอยู่ขวา
<laughs>
ผมไม่เข้าใจ timing
ลั่นเลยล่ะ
จังหวะพี่พูดเมื่อกี้มือมันขยับไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละเหมือนผมเมื่อกี้แหละ มือขยับไปเองแม่ง
แล้วแม่งกูลืมซื้อปืนอีกแล้วเนี่ย
นั่นไง
โอ้โห หัวแตก
ตรงนี้รีบวิ่งเลยครับ อืมมันพับกลับที่ เดิมนะไปที่โอเมน
Just go near the door, it will open.
โอเมน โอเมนพับกลับที่เดิม
โอ้
ฮึ
I know exactly where you are.
โห โอ้โหโอ้โห
Last player standing.
ลงอีกทอดดี้
เหี้ย
ลง
เฮ้ย
อีก
เกมนี้ทำไมกูกระหลงโป้งอยู่วะไอ้สัตว์ค่าสอง
เดี๋ยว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 
เป็นไปได้อย่างไรเนี่ย
ทำไมไม่รอโอเมนวาร์ปเสร็จแล้วกูยิงมันเลยวะ
Don't die, come back. Don't die, don't.
โอ้ยเหี้ย timing โอ้โหอีกแล้วทำไมมันต้องมาตอนจังหวะจังหวะดูอันนี้ด้วยวะดู map เหรอเชื่อเถอะ
Yikes.
โอ้โห
Last player
โอ้
เหี้ย
standing.
ยอ้อมโดนอ้อมเอหมดเลยพี่โล
เออ
Spike planted.
Go fast, they planting.
Cutting their vision. Still in sight.
สวยพี่เดี๋ยวทางขวาอีกพี่
One enemy remaining.
สวย
กระทุนกระทุน
Rush.
มัน save แล้วเนี่ย
สวยโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เออไอ้เหี้ยระเบิดแม่งนานเกินไปอ่ะ
Nice.
go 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 B go B go and B
โอ้โห
Spike planted.
เอ้ยเหี้ยเปิดตีไม่ดีแล้วกู
โอ้ยเหี้ย
One enemy remaining.
Three.
คุ้มกู
ผมอยู่ผมอยู่เอาเลยเอาเลย
ลงมาแล้ว
Defuse, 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 defuse. Don't,
ดิวิวดิวิวดิวิว
โอเค
don't leave.
โอเคโอเค
Oh, fun.
พี่เขาพี่อ๋อยดีแต่ได้เล่นดีก็เล่นดี
ไวเปอร์โปรอาวาอะไร
Nailed them.
โกอ่ะโก
แฮกเกอร์
Be faster.
นะ โก
โปรเหรอเจอเพื่อนกูได้ไหมไอ้เหี้ยแฮกเกอร์มืออาชีพปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
อืม
กูมืดอ่ะ
โลไม่ซ้อนนู่นนะ
ตอน
Oh bhai sahab.
I know exactly where you
โอเคกูละ
อืมไซเฟอร์ไอ้เหี้ยไซเฟอร์ไอ้สัตว์
นั่นนะ
Both are tag.
Spike planted.
อื้อหือ
ไปได้ทางเดียว ถ้าอยากไปต้องออกไปเลยหลัง เอาเอา
โอ้ยปืนเฮียขึ้นสโคปช้าใช่ไหม
สวย ซ้ายข้างหน้า
Last player standing.
สวย
One enemy remaining.
ในทางช่องแคบปะ กู้เลย ไม่ทางช่องแคบข้างหลัง เฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้ยเออ
Come B, come B, come B, everyone come.
One enemy remaining.
เนี่ยเปิดติดเลยโอ้โหโอ้โหเปิดติดแล้วกูตายเลยไอ้เฮียอยู่ลอง บีลอง
Where? Oh, he's tagged, he's tagged.
โอ้ <laughs> บอกว่า สวย
ไม่มีด่านบ้างเหรอวะ
โอ้โหเห็นกูด้วย
แป๊บนึงอุ้ม
อุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหเออ หลังหลังเข้ามาร์กหลังเข้า
Behind, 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 behind.
I got the spike.
Right.
โยนล็อกซ้ายอยู่ปล่อยเลยขวาเลย
จะเดินอ้อมหา
เลือดมันเลือดน่าจะน้อยหมดแล้วแหละ
เฮ้ยไม่ตาย
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
One enemy remaining. Thirty seconds left.
ไซเฟอร์ก็ เจ็บไซเฟอร์ก็เจ็บ วางเลยมากวางเลย
Go, go, go.
อุ้ยมาคุณเลยเหรอวะ
I need healing. I need healing. I need healing.
Healing you.
Thank you.
เออเออมึงอะไรนะมึงด่ามันแซงคิวเถอะ
เออแซงคิวแม่งแซงคิวเหรออืม
เกือบมึงเกือบ หลังเพื่อนหลังเพื่อน
ไซเฟอร์ไปประตูเอ
ประตูเอ
ไม่อุ้ม
หลังมึงอะ
Blocking sight.
ไอประตูนั่นอะประตูวาร์ปอะ
เออ ใคร
ท่านท่านท่าน
เหรอ
Sorry, sorry.
ตายเลย
I forgot.
ตัวที่พี่ตามเมื่อกี้มันอยู่ B long อะ B long มันน่าจะมาไปทางประตู A อะ
Okay.
ตัวสองตัวเลย น่าจะแยกมาซ้ายมาขวา
เปิดประตูแล้ว มันดูกล้องอ่ะ
มันหาอยู่มั้ง
มาแล้วขวา
ขวามา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขวากู้ขวากู้ขวากู้โอ้ระเบิดอยู่ไหนอะ
One enemy remaining.
Would have sucked.
Last player standing.
แม่งโอ้
One enemy remaining.
ตัวหนึ่งพี่อยู่ตรงนั้นแหละ
กระสุนกระสุน กระสุนกระสุน
มา
Thirty seconds left.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Cutting their vision.
สวย
สวยครับ สวยครับ
They're nothing to me.
อือหือ ไอ้เฮียเจ็ดสิบหก
Healer down.
เข้าได้ไหม
แป๊บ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 
One enemy remaining.
Make wall, make wall.
เอาดูทางโน้นเลยมา
Make wall near the. I told you, bro, cover me. Mark.
เฮ้ยพ่อหนุ่มไม่รอ ไม่รอนั่นน่ะเฮ้ย
I got the spike.
ลองโอเมนหลังพี่โลหาโอเมนก่อน
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
เดี๋ยวโอเมนตัวเดียวโอเมนอยู่ที่ลง
Mark, you baited me.
Match point.
I saw that. This is my rank up. How many matches need to play for the rank? You play like platinum.
สวยพี่มีตัว พี่สวย
One enemy remaining.
เก็บดิ
อยู่กลางกู
ไปไปเฮ้ย
โอ้โห ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นโนสโคปกับมันเลย
อ่าอีกเดียวน่าอยู่กลางเหรอ
ได้ไม่คุ้มเสียตอนนี้สี่หนึ่งยอมรับความพ่ายแพ้ไปซะไอ้หน้าโง่
Where, where?
เฮ้ยเฮ้ยมึงก็โหดแท้
เออ
ไอ้ไอ้พวกแรงโกแรงบอลหน้าโง่โง่ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาได้ไงเนี่ยมึงไม่ไม่อายแรงเขาบ้างเหรอที่ต้องมาใส่ชื่อมึงในแรง
โ
โอ้
อะ
น
Attackers win.